สวัสดีค่ะพบกับเก๋อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ เก๋อยู่กับ Next-gen Ranger ตอนเดียวช่วงยาวนะคะ แล้วก็เป็น 4x4 นะคะคันนี้นะคะ เรียกได้ว่า สายลุยนะคะ หรือว่าสายเอาไปใช้งานนะคะ คุ้มแน่นอนค่ะ ในส่วนของราคาของคันนี้นะคะ อยู่ที่ 707,000 บาทนะคะ ตัวของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้า 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีขาว สีดำ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ส่วนคันที่เก๋มารีวิววันนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เตรียมตัวเอาไปพร้อมลุยนะคะ แล้วก็ส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมแต่ละจุดเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ ด้านหน้าเลยนะคะ เราเปลี่ยนชุดกระจังนะคะ ทั้งตัวกระจังเลยนะคะ เป็นกระจังนะคะ ทรงแรปเตอร์นะคะ ฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ FORD นะคะทำเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ ตัวฟอนต์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟจิ๋วนะคะ 3 จุดนะคะ เรามีให้นะคะ เป็นสีขาวหรือว่าสีเหลืองนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ไปดูในส่วนของตัวไฟกันเลยค่ะ ไฟของตอนเดียว 4x4 นะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ คันนี้นะคะมีการเปลี่ยนนะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบเต็มระบบเลยนะคะ ในส่วนของลูกแก้วนะคะ ก็เป็นสี Blue Eye นะคะ หรือสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของไฟวิ่งกลางวันนะคะ ในรูปแบบของ C Cam นะคะ ชุดกระจังด้านหน้านะคะ ก็เป็นกระจังเดิมนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ เพราะว่าเพื่อให้ดูแลรักษาง่ายเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ ในตัวของตอนเดียวนะคะ จะมีหูลากจูงนะคะ ให้1จุดนะคะ ไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ ติดตั้งนะคะ เป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่ามีหมุดหรือไม่มีหมุดนะคะ ตอนเดียว 4x4 นะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ 16 นิ้วนะคะ แล้วก็ในส่วนคันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนนะคะ ในตัวของ ตัวแม็กนะคะ ก็เป็นลายของแวมไพร์นะคะ เป็นดำตัดด้วยขีบสีแดงนะคะไซส์ยางนะคะ ก็ให้ไซส์ยางที่ 26560 R18 นะคะ ยางก็เป็น all terrain นะคะ เน้นใช้งาน พร้อมลุยแน่นอนค่ะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ ก็เป็นสีดำด้านนะคะ ในตัวกระจกนะคะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะ แต่ว่ายังพับมืออยู่นะคะ กันสาดติดตั้งให้แล้วนะคะ แล้วก็ฟิล์มติดตั้งให้แล้วนะคะ เบ้ารองมือกันรอยนะคะ ก็ติดตั้งให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของมือจับของตอนเดียว 4x4 ก็เป็นสีดำด้านนะคะ ของบันไดข้างนะคะคันนี้นะคะ เดิมไม่มีนะคะคันนี้ก็ติดตั้งเป็น บันไดข้างนะคะ เหล็กนะคะของลิมิเลตนะคะ เป็นตะแกรงนะคะ ใช้งานง่ายนะคะบำรุงรักษาง่ายเลยนะคะ ไปดูในส่วนของ roll bar นะคะ ติดตั้งเป็น roll bar ของ outlander นะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ ของไฟท้ายนะคะของตอนเดียวนะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะคันนี้นะคะมีการเปลี่ยนนะคะ เป็นไฟแบบรมดำนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถด้วยนะคะ สัญลักษณ์ 4x4 นะคะ อยู่ที่ฝากระบะท้ายนะคะ โลโก้ฟอร์ดนะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตอนเดียว 4x4 นะคะ ไม่มีกันชนท้ายนะคะ คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นกันชนเหล็กนะคะ พร้อมด้วยห่วงลากจูงนะคะ สีแดงทั้งสองข้างนะคะ ไฟกล่องไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ห้องโดยสารนะคะของตอนเดียว 4x4 นะคะ ในตัวของเบาะนะคะ เบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้นะคะมีการเปลี่ยนนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สเปคโรงงานนะคะ แล้วก็เดินได้ด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็ที่พนักพิงนะคะ มีการปักนะคะ Next-gen Ranger สีแดงนะคะ สะดวกนะคะ แล้วก็สปอร์ตด้วยนะคะ ดูแลบำรุงรักษาง่ายเลยนะคะ ในส่วนคอนโซลนะคะ ก็เป็นสีดำด้านนะคะ หน้าจอกลางนะคะ แบบสัมผัสนะคะ 10.1 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Auto Android นะคะ รองรับในส่วนค่ะ การเชื่อมต่อนะคะบลูทูธได้ด้วยนะคะ แล้วก็รองรับนะคะในส่วนของแอปพลิเคชันของ Ford Pass ด้วยนะคะ แล้วก็ในตัวของสายชาร์จนะคะ USB นะคะ 1 จุดนะคะ Type C 1 จุดนะคะ แล้วก็ในตอนเดียวของ 4x4 นะคะ ยังมีdiff lock หลังนะคะ เป็นไฟฟ้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ 4x4 นะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ โดยการบิดนะคะ แล้วก็เก๊ะนะคะที่เก็บของนะคะ ยังมีช่องชาร์จไฟนะคะ 12 โวลต์ให้อีก 1 จุดนะคะพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ช่วยเรื่องของการผ่อนแรงด้วยค่ะ แล้วก็หน้าจอของดิจิตอลเรือนไมล์นะคะ ก็เป็นแบบ 8 นิ้วนะคะ รองรับเมนูภาษาไทยนะคะ กุญแจนะคะก็เป็นกุญแจรีโมท1ดอกนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจสำรอง 1 ดอกนะคะ ในตัวของตอนเดียว 4x4 นะคะฟอร์ดยังให้การเปิดปิดไฟหน้าเป็นอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ในส่วนของชายประตูนะคะ ยังมีการติดตั้งนะคะ เราเรียกว่า scuff plate นะคะ เวลาขึ้นลงนะคะ ป้องกันชายบันไดนะคะ ไม่ให้มีรอยนะคะ ในส่วนของตอนเดียว 4x4 นะคะ ยังมีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรก EBD ด้วยนะคะ แล้วก็ถุงลมนะคะให้ถึง 2 ลูกนะคะ ยังมีระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ แล้วก็warranty ของตัวรถนะคะ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะคะ ชอบไหมคะสำหรับชุดแต่งนะคะ กับตอนเดียว 4x4 นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจในตัวรถนะคะ อยากจะสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083 713 1888 add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งสั่นเตือนให้เก๋ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ